พี่หนุ่มครับแนะนำตัวให้ลูกค้ารู้จักกันหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อหนุ่มนะครับชื่อเล่นภาษาอังกฤษชื่อสโนว์ครับ
มีคำถามจากลูกค้าเยอะเลยอะครับอยากให้พี่หนุ่มช่วยตอบหน่อยได้ไหมครับ
มาสิครับได้เลยครับ
ทัวร์จอยกับทัวร์ส่วนตัวนี่มันแตกต่างกันยังไงครับ
เรามาเริ่มกันที่ทัวร์จอยก่อนนะครับทัวร์จอยเนี่ยก็คือทัวร์ที่ลูกค้าซื้อมาจากหลายๆครอบครัวมาเที่ยวรวมกันโปรแกรมทัวร์เนี่ยออกแบบมาให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยครับ
Okay.
แล้วกรุ๊ปหนึ่งนี่ออกเดินทางกี่ท่านนะครับ
ครับก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์นะครับมีเนี่ย15ท่าน20ท่าน25ท่าน30ท่านแล้วสูงสุดถึง35ท่านครับ
แล้วสายการบินล่ะครับมีแบบไหนบ้าง
ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับมีทั้งแบบอินเตอร์แล้วก็แบบ low cost ครับ
ในส่วนของโรงแรมล่ะครับมีให้เลือกแบบไหนบ้างครับ
ในส่วนโรงแรมก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับมีตั้งแต่3ดาว4ดาวขึ้นไปครับ
ส่วนเรื่องอาหารล่ะครับแต่ละมื้อนี่มันดีไหมครับ
อาหารก็จะมีทั้งเซตเมนูนะครับแล้วก็มีทั้งโต๊ะจีนบางมื้อก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์แทรกเข้ามาด้วยนะครับส่วนร้านอาหารเนี่ยเราก็จะเลือกร้านอาหารที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยสามารถรองรับคนได้จำนวนเยอะๆครับ
มาถึงทัวร์ส่วนตัวครับทัวร์ส่วนตัวนี่มันคืออะไรครับ
เป็นทัวร์ที่เที่ยวเฉพาะครอบครัวของเราเฉพาะกลุ่มเพื่อนของเราหรือเฉพาะองค์กรของเราเท่านั้นไม่ต้องไปรวมกับใครแล้วก็สามารถใส่ความต้องการทุกอย่างลงไปได้
ใส่ความต้องการลงไปนั่นหมายความว่าไงครับ
คือลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเดินทางไปกลับแล้วก็จำนวนวันที่ต้องการท่องเที่ยวครับสถานที่ท่องเที่ยวก็สามารถเลือกได้นะครับโรงแรมชอบกี่ดาว ย่านไหนห้องแบบไหนก็เลือกได้ครับ
Wow.
สายการบินก็เลือกได้ระดับชั้นของที่นั่งก็เลือกได้เมนูที่อยากทานร้านอาหารที่อยากไปก็สามารถ request ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โหแบบนี้มันก็ดีมากๆเลยอะสิครับ
ก็ใช่ครับแต่ว่าราคาก็อาจจะสูงกว่าทัวร์จอยสักหน่อยนะครับ
แล้วราคามันเท่าไหร่ครับราคามันจะสูงไหมครับ
ราคามันจะสูงหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่จำนวนผู้เดินทางครับแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเลือกครับและมีบริการจองร้านอาหารให้ด้วยนะครับลูกค้าไปถึงหน้างานแล้วทานเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นค่าทัวร์ก็จะได้ถูกลงด้วยครับ
แล้วถ้ายังไม่มีโปรแกรมท่องเที่ยวเลยพี่หนุ่มสามารถออกแบบให้ได้ไหมครับ
แน่นอนครับเรามีทีมงานที่สามารถออกแบบโปรแกรมให้ได้อยู่แล้วหลังจากที่เราได้คุยกับลูกค้าคุยถึงความต้องการของลูกค้าแล้วเราก็จะเอามาทำโปรแกรมเพื่อเสนอราคาลูกค้าอีกต่อไปครับ
แล้วถ้าอยากไปเที่ยวแต่ยังไม่มีไอเดียอะไรเลยสักอย่างทำไงดีครับพี่หนุ่ม
สบายมากครับแล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตมากๆเรามีโปรแกรมท่องเที่ยวทุกประเทศทุกเส้นทางอยู่บนเว็บไซต์ของเราพร้อมที่จะส่งให้ดูได้เลยครับ
Okay.
หลังจากที่ได้ดูแล้วรับรองว่าจะมีไอเดียที่เที่ยวใหม่ๆแน่นอนครับเห็นแล้วนะครับว่าทัวร์จอยกับทัวร์ส่วนตัวแตกต่างกันยังไงอยู่ที่ลูกค้าแล้วนะครับว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนมากกว่ากันถ้าเกิดสนใจจองทัวร์สามารถติดต่อเราได้นะครับ
วิธีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อเราได้ที่กล่องข้อความหน้าโปรไฟล์นะครับเพราะเราตอบไวไม่ต้องรอนานถ้าไม่หลับตอบแน่นอนนะครับ